โอ้โห อะไรกันเนี่ย
ขอโทษครับ
ขอโทษอะไร
คือ
ฮะโอ้ยวัน
โอ้ย
โอ้ยสี่ตาฮะไอ้นี่อีกไอ้นี่อีกไอ้สี่ตารวมกันไปแปดตาทำไมมองไม่เห็นคนหรือไงวะ
คือเผอิญนี้
คนนี่ไม่ใช่สิงโตหิน
ผมขับ
ขับรถถึงที่ชีวิตถึงไม่มีอนาคตขับแต่ซาเล้งนี่ไงไม่ต้องมาเถียงเลยโอ้ดูรูปร่างนี่ไอ้หน้าคางคกไอ้นี่คางคกพ่อไอ้นี่คางคกลูกใช่ไหมเนี่ยฮะ
มันเป็นความบังเอิญ คือ
ธรรมดาเนี่ยเวลาขับรถแต่ดูหน่อยดิดูหน่อยดูหน่อย
ผมดูครับแต่ว่า มันเหมือนที่ผม
วันหลังไม่ต้องมาเจอกันเลยนะถ้าเจอตรงนี้จะตบหัวล้านเลยโถ่ไอ้หน้าคางคกไอ้
โอ้โหอีเตี้ย
<laughs>
ผมอุตส่าห์พูดดีๆคุณครับผมตลอดเลยมึงด่ากูไม่เกรงใจรถกูเลยเนี่ยฮะ
ไหน
เนี่ย
เนี่ยละรถมึง
ใช่สิ
โอ้ยจ้างกูขึ้นฟรีไม่ขึ้นเลย
นี่กูดาวมา300 บาทนะ
300 บาท
ส่งวันละ50 บาท
โอ้โหส่งแพงด้วย
ทำไมครับ
ทำไมอยากมีเรื่องเหรอ
ไม่ครับคือผมตั้งใจจะขับมาแต่ไม่เห็นคุณจริงๆผมขอโทษเป็นอย่างมากครับขอโทษจริงๆครับผมขอโทษมากๆครับ
โอ้ ย
โอ้ย
ไปเถอะพี่
โอ้โหมันตบหัวกระบาลกูเลย
หน้าอยู่นี่
ครับผมขอโทษครับ
จะบ้าไง
คือผมขอโทษอย่างยิ่งครับผมนะ
ไม่เห็นคนบ้าเปล่าวะ
ช่างไปเถอะพี่
เห็นครับเห็นครับ
พวกเราไม่มีใครเจ็บสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก เสียเวลาเล่นน้ำเราหมด
ไม่ใช่เฉียดลมไปอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะพี่
ครับผม คือเผอิญผมจะเอาขอโทษครับคือผมจะเอารถไปเข้า car care ครับผม
คาแคร์ทุย
อ้าว
ไปเถอะพี่
คาแคร์
จะล้างรถครับ
ไปว่ายน้ำกันดีกว่า
วันหลังขับรถดีๆล่ะ อย่าให้เจอนะ
ครับผมพยายามครับพยายามครับ โหอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหแม่งด่าอย่างก็เป็นแม่กูโหอีสิงโต หัวฟูกำลังนกอีเวนแหม เอา ไอ้นี่ก็ยิ้มทะลุพุนเลยเฮ้ย โอ้โหทำหน้าหล่อโอ้โหหน้าหวานโอ้โห โอ้โหไอ้หน้าฟองน้ำนี่เดี๋ยวก่อนมึงยิ้มทำไมนักหนาเขาด่าขนาดนี้ฮะด่าซะเสียหมูเสียหมามึงเห็นว่าด่ากูจะแว่นมัวเลยเนี่ย
ใช่เลย
ใครใช่เหรอ
โดนใจฉันเลย
ฮะ
ไม่มีมากไปไม่มีน้อยไปถูกใจทุกอย่างเลยครับ
อีอ้วนเนี่ยเหรอมึงจะเอาอีอ้วนเนี่ยเหรอ
บ้าเหรอพี่
ฮะ
จะมันนอนทับไปขาแบบบ้าเหรอน้ำลายใช่ไหมขอโทษพี่
ใช่ สิ
สวยมากเลย
มึง แตะนี่เหรอเมื่อกี้
อย่างกับนางฟ้า
เหรอ
ลงมาเดินบนพื้นดิน
มึงพูดถึงคนไหนเนี่ย
ผู้หญิงที่สะพายกระเป๋าแดงไงพี่หน้าตาลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อย
โอ
จะ
้แนวนี้เหรอ
โอ้โหใช่เลยอ่ะ
เผอิญแบบว่าพี่เห็นมาเยอะแล้วแนวนี้ผ่านชีวิตพี่มาเยอะแล้วพี่เลยเฉย อยากได้เหรอ
อยากได้อ่ะ
แต่อยากได้เดี๋ยวพี่สอนให้ คาสโนว่ากองขยะอย่างพี่ จะพาน้องไปได้นางฟ้าคนนี้ให้ได้
อย่างน้อยเราก็ต้องได้นางฟ้าคนนี้แหละเพราะว่าเราเป็นถึงอัครมหาเศษขยะไปขาย
ถึงจะเทขยะแต่กูก็มีรถด้วย
นี่
กูดาวมา300 บาทไป หนูพาไปจีบเองไม่ต้องกลัว
ได้เลย
รับรองมึงได้ฟันหญิงแน่
<laughs> ไป
มึงได้ฟันหญิงกูจะได้ฟันอีกคนนึงแต่ไม่เอาอีอ้วนนะกูจะเอาอีดำอีคน
ดี ได้
วันทุกวันนี้กูเมื่อยมือมากเลย
กุญแจ